โย ลทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม filllykung กันอีกแล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็คงรำคาญ Creeper มาหลายรอบแล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดจากเพราะมันระเบิดใส่คุณตายหรือว่ามันระเบิดบ้านคุณบึ้มก็ตามนะแต่วันนี้เนี่ยผมเจอ mod หนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณไม่รักก็เกลียดมันเพิ่มนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับตอนนี้ก็ช่องผมเนี่ยพยายามอัพคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ตอน9โมงเช้านั่นเองนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับเอาล่ะเราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่าเอาละครับสำหรับตัวของคลิปนี้นะครับผมขอเริ่มอธิบายจากตัวของกลุ่ม Creeper ที่รักเรากันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวของ Iron Creeper สำหรับตัวของ Iron Creeper เนี่ยเมื่อมันระเบิดมันก็จะแจกตัวของ Iron มาให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ที่นี่ก็ต้องแลกกับการที่ว่าพอมันระเบิดเนี่ยมันก็จะทำลายพื้นรอบข้างมันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวของ Diamond Creeper นั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต่างจาก Iron Creeper นิดนึงนะครับตรงที่ว่าก่อนที่มันจะระเบิดเนี่ยมันจะพ่นตัวของ Diamond ออกมารัวๆกันก่อนที่มันจะระเบิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนสิ่งที่เหมือนตัวของ Iron Creeper ก็คือมันทำลายพื้นเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือตัวของ Healing Creeper นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับมันพิเศษมากตรงที่ว่ามันไม่ทำลายบล็อกเวลามันระเบิดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเมื่อมันระเบิดเนี่ยเราก็จะได้ buff ตัวของ Regeneration มาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะฮิวเลือดของเราเนี่ยขึ้นเพิ่มเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันสามารถฮิวได้แค่ผู้เล่นเท่านั้นนะครับแต่แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถฮิวผมได้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าผู้ชมเนี่ยไม่ลืมกดปุ่ม subscribe ให้กับช่องผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีก Creeper ตัวหนึ่งนะครับที่รักเราเหมือนกันเลยนะครับก็คือตัวของ Enchanting Creeper นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาระเบิดเนี่ยมันก็จะเพิ่มตัวของ Enchantment ให้กับไอเทมที่คุณใส่หรือคุณถืออยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของ Enchantment นะครับที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็น Enchant แบบสุ่มๆมานะครับแล้วก็ถ้าหากไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยมันมี Enchantment อยู่แล้วครับเวลา Creeper มันระเบิดเราก็จะไม่ได้ Enchant ใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งคำแนะนำที่ผมมีให้นะครับก็คือเมื่อเจอตัวของ Creeper ตัวนี้นะครับก็คือให้หยิบของอะไรก็ได้พวกแบบอาวุธหรือว่า pickaxe เนี่ยที่ไม่มี enchant แล้วก็รีบเปลี่ยนเกราะให้เป็นอันที่แบบเรายังไม่ได้ enchant อะไรเลยไปเจอตัวของ Creeper อันนี้นะครับผมแล้วก็พอพูดถึงเรื่องของการตีบวกของนะครับก็อย่าลืมบวกปุ่มไลค์ให้กับคลิปผมกันด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ Creeper ที่ไม่รักเรากันบ้างดีกว่านะครับซึ่งสำหรับตัวของตัวแรกเนี่ยผมนำเสนอ Aqueous Creeper นั่นเองนะครับซึ่งเวลาตัวของ Creeper ตัวนี้เนี่ยมันระเบิดมาเนี่ยมันก็จะมีน้ำแตกออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าตัวของ Creeper ตัวนี้เนี่ยมันระเบิดแล้วมันจะไม่ทำลายบล็อกนะครับคุณคิดถูกครึ่งหนึ่งและคิดผิดอีกครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวของ Creeper ตัวนี้เนี่ยมันจะทำลายบล็อกที่อยู่ข้างๆมันในระยะหนึ่งรัศมีนะครับผมแล้วก็แถมถ้ามันแตกในบ้านนะครับโอ้โหผมบอกเลยครับว่าอุดน้ำกันมันเลยนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือตัวของ Molten Creeper นะครับผมซึ่งเวลามันระเบิดเนี่ยมันก็จะแตกตัวของลาวาออกมานะครับแล้วก็แน่นอนเหมือนตัวของ Aqueous Creeper เลยก็คือมันจะทำลายบล็อกในระยะ1รัศมีเหมือนกันเลยแล้วก็ถ้าหากใครสร้างบ้านมาจากไม้นะครับผมก็แนะนำว่าให้รีบวิ่งหนีโดยด่วนเลยนะครับไม่งั้นบ้านคุณอาจจะไหม้หายไปทั้งหลังเลยนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือตัวของ Ender Creeper นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของ Creeper อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน Creeper ที่ผมเกลียดมากที่สุดเลยนะครับถามว่าทำไมหรอเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถอยู่ดีๆวาร์ปเข้ามาหาคุณได้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วประเด็นคือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่กลัวน้ำด้วยนะครับถ้าหากคุณลงไปน้ำแล้วคิดว่าคุณจะรอดจากการวาร์ปมันได้เนี่ยเชื่อผมเถอะครับว่าไม่รอดนะครับผมส่วนเวลามันระเบิดอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมันระเบิดเหมือนตัวของ Creeper ปกติเลยนะครับเอาละครับแล้วก็สำหรับตัวของ Creeper ตัวต่อไปก็คือตัวของ Lightning Creeper นะครับผมซึ่งเวลา Creeper ตัวนี้นะครับมันระเบิดเนี่ยมันก็จะทำลายบล็อกพร้อมกับเสกตัวของไฟฟ้าผ่าลงมาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงไหนที่มันโดนฟ้าผ่าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่มันจะติดไฟนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่สร้างบ้านไม้นะครับผมแนะนำว่าให้วิ่งหนีตัวนี้เนี่ยไกลๆเลยนะครับผมแล้วก็ Creeper ฝันร้ายของนักสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็นำเสนอ TNT Creeper เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับตัวของ Creeper ตัวนี้เนี่ยก่อนที่มันจะระเบิดนะครับมันจะเสกตัวของ TNT ขึ้นฟ้ารัวๆเลยนะครับผมแล้ว TNT พวกนี้นะครับมันก็จะไประเบิดที่อื่นแบบสุ่มๆนะครับถ้าหากใครทำโปรเจกต์อย่างเช่นสร้างเมืองหรือว่าสร้างแบบเป็นวิลเลจใหญ่ๆนะครับแล้วเจอ Creeper ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าพอระเบิดเนี่ยหัวคุณระเบิดตามแน่นอนนะครับผมแล้วก็ Creeper ตัวสุดท้ายที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอตัวของ Mutant Creeper เลยนั่นเองนะครับซึ่ง Creeper ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวของ Creeper ยักษ์นั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพอมันระเบิดนะครับมันก็จะระเบิดแบบลูกใหญ่มากๆด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นนะปัจจุบันนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะบั๊กอยู่นั่นเองนะครับคือตอนลองเล่นจริงๆเนี่ยผมลองเดินเข้าไปใกล้หรือว่าแบบลองยิงธนูใส่มันเนี่ยมันก็ยังไม่ aggro ใส่ระเบิดใส่ผมเลยนะครับผมเอาละครับแต่ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับผมมีคำถามท้ายทิ้งไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับตัวของคำถามที่ผมจะถามท่านผู้ชมนั้นก็มีอยู่ว่าผมเกลียดตัวของ Creeper อะไรมากที่สุดใน mod นี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครรู้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับเอาล่ะครับก็คลิปนี้จบแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีตอนวันเสาร์ตอน 9 โมงเช้านะครับผมสวัสดีครับ